在泰国生活真是太幸福了。
รถเข็นผลไม้ข้างทางของไทยทำคนจีนอึ้งจนพากันพูดแบบนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เผือก คลิปนี้แอดมินได้ไปเห็นคลิปของสาวจีน ที่มาเที่ยวกรุงเทพและได้ลองซื้อผลไม้รถเข็นริมถนนมาลิ้มลอง โดยประเทศไทยขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนผลไม้ ด้วยความอุดมสมบูรณ์เลยทำให้คนไทยมีผลไม้กินทุกฤดู และที่เห็นเป็นประจำไม่ว่าจะหน้าออฟฟิศโรงงานโรงเรียนหรือโรงพยาบาลก็คือร้านขายผลไม้ พร้อมทานในรูปแบบ รถเข็น กับผลไม้แช่เย็นชื่นใจ จึงไม่แปลกเลยที่หลายจะฝากท้องกับพ่อค้าแม่ขายเหล่านี้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับการล้างผลไม้และสภาพของรถเข็นที่ไม่ค่อยจะถูกสุขอนามัยของพ่อค้าแม่ค้ารถเข็นผลไม้กันมาบ้าง ดังนั้นก่อนซื้อทุกครั้งเราควรสังเกตรถเข็นก่อนว่าสะอาดหรือไม่ มีสิ่งแปลกปลอมเช่น รา สนิมอยู่ไหม เพราะอย่าลืมว่าผลไม้ที่เรากินอยู่นี้ถูกบรรจุอยู่ในรถเข็นความสะอาดของตัวรถ ทั้งด้านในและด้านนอก จึงต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ต่อไปก็เป็นอุปกรณ์ที่สัมผัสกับผลไม้ที่เรากินโดยตรงเช่น มีดที่ใช้ปอกหรือหั่นผลไม้ เขียง และสุขอนามัยที่สังเกตได้ง่ายอย่างการใส่ถุงมือ หรือการล้างผลไม้ด้วยน้ำสะอาดหลังปอกเปลือกนอกจากความชอบของแต่ละบุคคลแล้ว การเลือกทานผลไม้ให้เหมาะกับวัยเหมาะกับโรคก็สำคัญอย่างคนที่เป็นโรคเบาหวาน ควรเลือกทานฝรั่ง ชมพู่ แอปเปิล ส้มโอ แก้วมังกร มะละกอ แตงโม สับปะรด หลีกเลี่ยงผลไม้รสหวานจัดอย่างมะม่วงสุก องุ่น ละมุด ลำไย ขนุน ลิ้นจี่ จากคลิปของสาวจีนคนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าระหว่างที่เธอเดินบนท้องถนนในกรุงเทพ ภายใต้อากาศที่ร้อนจัด ก็ได้ไปเจอกับรถเข็นผลไม้ ซึ่งเธอก็เดินตรงเข้าไปซื้ออย่างไม่ลังเล และคุณลุงเจ้าของร้านได้ใช้มีดจิ้มผลไม้ และปอกแบบพอดีคำใส่ในถุงพลาสติกอย่างคล่องแคล่ว ซึ่งสาวจีนคนนี้ก็ถึงกับประทับใจในลีลาของคุณลุง และราคาผลไม้ที่ถูกมากเมื่อเทียบกับในจีน โดยเธอนะครับ ได้ซื้อทั้งแตงโม แก้วมังกร สับปะรด มะละกอ ลูกพลับ และแคนตาลูป ทั้งหมดในราคา 120 บาท หรือราวๆ 25 หยวน เท่านั้นครับ พอเธอเอากลับมาทานในห้อง เธอก็ชอบในรสชาติและความสดใหม่ของผลไม้มาก โดยเฉพาะสับปะรดที่ทั้งหวานอมเปรี้ยวบวกกับเนื้อที่กรอบ จนอดพูดไม่ได้ว่าชีวิตในกรุงเทพเป็นอะไรที่มีความสุขมาก
在泰国生活真是太幸福了。
โดยหลังจากมีการโพสต์คลิปนี้นะครับ ได้มีคนจีนหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งแอดมินได้แปลและรวบรวมมาให้รับชมกันครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรก อาหารข้างทางที่ไทยรู้สึกดีกว่าที่อินเดียค่ะ อยากไปเมืองไทยจัง ซึ่งมีคนมาตอบความคิดเห็นว่า ใช่ครับอาหารข้างทางในประเทศไทยสะอาดมาก ดูสะอาดกว่าอินเดียที่ไทยอาหารดูสะอาดและถูกสุขลักษณะทุกครั้ง ฉันเคยไปเมืองไทยมีแต่ของถูกและดี ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันชอบถุงพลาสติกที่ใส่ผลไม้มาก มันดูหนาและสะอาดมาก ผลไม้ไทยถูกจริงๆกินเท่าไหร่ก็ได้ ผลไม้เหล่านี้ราคานี้ฉันว่าแพงนัก สับปะรดครึ่งลูกราคา4 หยวน ซึ่งฉันคิดว่าแพง ที่กวางโจวสับปะรดทั้งลูกราคาแค่ 5-6 หยวน เท่านั้น ฉันมีคำถามทำไมน้ำแข็งในตู้ถึงไม่ละลาย ทั้งที่อากาศร้อนขนาดนั้น สับปะรดครึ่งลูก4 หยวน หรือ 20 บาทแพงมาก ฉันซื้อทั้งลูกแค่ 20 บาท ฉันไปเมืองไทยเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว ฉันเกือบจะซื้อผลไม้รถเข็นกินทุกวัน ผลไม้ที่นั่นอร่อยมาก และราคาถูกมาก ผลไม้ที่ขายบนรถเข็นผลไม้และถูก ฉันเคยอยู่ในประเทศไทย และซื้อทุกครั้งที่เห็นรถเข็นผลไม้นี้ วิธีที่พ่อค้ามองไปรอบๆ ดูเหมือนกับคนในประเทศจีน ที่กลัวเทศกิจมาไล่ที่มาก ผลไม้เมืองไทยมีเยอะมาก อยากกินจังเลย พ่อค้าใส่ใจมาก เขี่ยเมล็ดแตงโมออกจนหมด น่ากินมาก สับปะรดราคาเพียง4 หยวนเท่านั้น สับปะรดที่แผงลอยบนถนนของจีน ราคาแพงกว่า4 เท่า ฉันหิวลูกพลับและมะละกอมาก ทำไมต้องเอาผลไม้ที่ไทยมาเปรียบเทียบกับที่จีนด้วย ไปประเทศไทย นอกจากมะพร้าวถูกแล้ว ก็ไม่รู้สึกว่าอะไรถูกเลย ตอนฉันไปไทย แม่พูดว่าไม่มีที่นั่งทานอาหาร ฉันเลยนั่งบนบันไดของร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทานอย่างอร่อย ฉันกินอาหารอร่อย โดยไม่คำนึงถึงสภาพแวดล้อม ในขณะที่ท่านนี้บอกว่า ฉันเคยลองกินแล้ว มันไม่ได้อร่อยขนาดนั้น โดยเฉพาะเนื้อของแตงโมมันไม่แน่น เป็นแบบเนื้อทราย ไม่อร่อย สับปะรดครึ่งลูกที่จีน ราคา2 หยวน ฉันสงสัยว่าทำไมถุงพลาสติกถึงไม่ขาด เวลาโดนมีดตัดผลไม้ลงไป ใครรู้สึกว่าการใส่ถุงมือไปบอกเปลือกผลไม้ แล้วมาตัดผลไม้ไม่สะอาดหรือเปล่า เพราะฉันคิดว่าสาร หรือสิ่งสกปรกที่อยู่บนเปลือกผลไม้จะอยู่บนถุงมือแน่ๆ ค่ะ ตอนผมไปเมืองไทยผลไม้จะเป็นแบบนี้ขายแบบผ่าเปลือก และมีผงปรุงรสนิดหน่อยครับแปลกมาก แต่คนขายผลไม้ดูค่อนข้างสะอาดครับ เราจะมาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นของคนจีนท่านนี้ครับ ผลไม้ที่เมืองไทย หวาน อร่อยมาก ฉันอยากกลับไปเที่ยวเมืองไทยเร็วๆ ครับและนั่นก็คือทั้งหมดในคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ แล้วพบกับมิสเตอร์เผือกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ